เราจะพากันเดินทางออกไป ออกไปรู้จักกับอาชีพชาวนามากยิ่งขึ้นในวันนี้นะคะ ออกไปสู่ท้องทุ่ง ออกไปสู่วิถีชีวิตของเกษตรกรรม ทำไมเราถึงต้องไปรู้จักชาวนามากขึ้นล่ะในวันนี้นะคะ เดี๋ยวหัวข้อนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในครั้งหน้านะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวนาโดยตรงเลยลูกนะคะ ทีเนี้ยเรานักเรียนยุคใหม่เนี่ยพวกเรานะคะ ครูอยากจะรู้มากเลยว่าพวกเรารู้จักอาชีพชาวนาดีมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นะลูก เราจะ ไปดูคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับชาวนาให้รู้จักชาวนามากยิ่งขึ้นในวันนี้เนาะ เราจะใช้ทักษะ การฟังและการดูนะคะ คลิปวิดีโอในวันนี้จะมีทั้งหมด สาม คลิปด้วยกันนะคะ ฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้ก็คืออ่า ดูวิดีโอสบายๆนะคะ ทำความเข้าใจไปทีละคลิปทีละคลิป และเดี๋ยวท้ายชั่วโมงนะคะ ครูจะมีข้อซักถามให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นด้วยเนาะ ฉะนั้นใครที่ยังไม่ตื่นนะลูกอ่ะลุกมาดูคลิปวิดีโอกันนะคะ วันนี้ไม่เครียดนะคะ เบาๆเนาะ อ่ะพร้อมยัง ตอนนี้ เก้าโมงสิบแปดนาทีแล้วนะคะ เพื่อนๆเข้ามาประมาณไหนแล้ว ประมาณ ยี่สิบสี่ คน โอ้ยังน้อยอยู่เนาะ อ่ะไม่เป็นไรนะคะ เวลาสมควรและเพื่อนอาจจะเข้ามาในระหว่างที่ดูคลิปได้นะ อ่ะงั้นทุกคนตั้งใจดูไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่ม
เปิบข้าวทุกคราวคำจงสู่จำเป็นอาจิน เพื่อกูที่สู่กิน จึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวดีนะมีรส ให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสีทุกคนแต่คงคืนจนเขียวขาว จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดราวควรทุกจากลำบากเข็ญ เหงื่อหยด สักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็น จึงแปรรวงมาเป็นกิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลังริน สายเลือดผู้ทั้งสิ้นที่สู้สด คำสาปกัน จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดคราวล้วนทุกยากลำบากเข็ญ เหงื่อหยด สักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดก้นกี่เส้นเอ็น จึงแปรรวงมาเป็นกิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลังริน สายเลือดผู้ทั้งสิ้นที่สู้สด คำสาปกัน
อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอแรกเนาะที่พาทุกคนมารู้จักชาวนาผ่านบทเพลงนะคะบทเพลงนี้เป็นบทเพลงจากวงคาราวานซึ่งนำเอาเนื้อนะคะเนื้อเพลงเนี่ยแต่เดิมเป็น บทประพันธ์ก่อนนะคะบนบทประพันธ์เปิบข้าวนะคะที่ถูกแต่งไว้ก่อนแล้วก็ถูกนำไปเป็นเพลงเนาะเดี๋ยวนะคะคลิปวิดีโอต่อไปนะลูกจะเป็นการนำเสนอนะคะ ชีวิตของชาวนาไทยที่ต้องเผชิญกับวิกฤตอะไรบ้างอยู่ในตอนนี้นะคะให้ทุกคนตั้งใจดูดีๆนะลูกเพราะว่าจะเป็นมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บางท่อนของบทกวีที่ประพันธ์โดยจิตรภูมิศักดิ์สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างข้าว ชาวนา และคนไทย ข้าวรวงทองที่ผลิตขึ้นจากหยาดเหงื่อของชาวนาเพื่อหล่อเลี้ยงทุกชีวิตบนแผ่นดินสยาม ข้าวไม่ได้เป็นเพียงอาหารหลักที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน แต่ข้าวยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้และสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยทั้งประเทศ ทั้งในฐานะที่ไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลก และผู้ผลิตข้าวหอมมะลิ ข้าวที่มีรสชาติดี มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ จนได้รับการขนานนามว่า เป็นข้าวคุณภาพดีที่สุดของโลก น่าเศร้าใจว่าสิ่งที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงภาพจำในอดีตไปแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไทยเสียตำแหน่งผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลกให้แก่ประเทศอินเดียและเวียดนาม ที่แซงหน้าไทยขึ้นมาเป็นผู้ส่งออกข้าวมากที่สุดอันดับหนึ่งและสองของโลก ขณะที่ข้าวหอมมะลิของไทยเสียแชมป์ข้าวที่ดีที่สุดในโลกให้แก่ข้าวผกามะลิของกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากการจัดประกวดในการประชุมข้าวโลก ความพ่ายแพ้ของข้าวไทยไม่ได้เป็นเพียงการลดทอนเกียรติยศและความภาคภูมิใจของคนไทยเท่านั้น ทว่าการสูญเสียส่วนแบ่งตลาดข้าวในระยะยาว อาจส่งผลกระทบต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจของไทยอย่างใหญ่หลวง การถูกเขย่าบัลลังก์ข้าวไม่ใช่วิกฤตเดียวที่คนไทยและชาวนาไทยต้องเผชิญ ทุกวันนี้ชาวนาต้องประสบกับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส ทั้งการแบกรับภาระต้นทุนการผลิตข้าวที่สูงขึ้น การต่อสู้กับโรคและแมลงศัตรูข้าว ยังไม่นับภัยธรรมชาติที่ถาโถมเข้าใส่ไม่เว้นวายในแต่ละปี รวมทั้งอายุเฉลี่ยของชาวนาที่เข้าสู่วัยชราแล้วแทบทั้งสิ้น
คือทุกวันนี้ก็ทำนาก็เหมือนว่าขาดทุนแล้ว เพราะว่าราคามันราคาข้าวมันถูกมากแล้วปุ๋ยยาก็แพงโรคแมลงก็เยอะ แต่ทำก็โอ้ตัวเองก็จะทำไม่ค่อยไหวแล้วก็ทำก็ต้องจ้างกันทุกอย่างเนี่ย แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มทุนเลยแล้วที่ทำเนี่ย
ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรพบว่า ต้นทุนการปลูกข้าวนาปีเฉลี่ยต่อปีสูงถึง สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาทต่อไร่ โดยชาวนาส่วนใหญ่ไม่มีที่ทำกินเป็นของตนเอง ต้องเช่าที่นาเฉลี่ยไร่ละ หกร้อยสิบหก บาท ค่าพันธุ์ข้าวเฉลี่ย สองร้อยสิบ บาท ค่าปุ๋ยเฉลี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ค่าน้ำมันเฉลี่ย สองร้อยสิบหก บาท ค่าต้นทุนผันแปรอื่นๆเฉลี่ย สองร้อยสิบเก้า บาท และค่าจ้างแรงงานที่สูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ซึ่งทั้งหมดนี้คือต้นทุนการผลิตที่ชาวนาต้องแบกรับไว้ หยาดเหงื่อและคราบน้ำตาบนหน้าของชาวนาเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนมิอาจละทิ้งหรือเพิกเฉยได้ เพราะตราบใดที่เรายังกินข้าว ทุกข์ของชาวนาก็เปรียบเสมือนทุกข์ของคนทั้งแผ่นดิน ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นทำให้คนไทยต่างต้องอยู่ในภาวะข้าวยากหมากแพง ซ้ำร้ายการใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลงปริมาณมหาศาล ก็อาจทำให้ข้าวต้องปนเปื้อนสารเคมีไปโดยปริยาย จะเกิดอะไรขึ้น หากเราต้องบริโภคข้าวราคาแพง และอาจปนเปื้อนยาฆ่าแมลงเรื่อยไป จะเกิดอะไรขึ้น หากชาวนาไร้ที่ทำกิน จะเกิดอะไรขึ้น หากวันหนึ่ง ผืนดินที่เต็มไปด้วยข้าวรวงทอง ต้องถูกทิ้งร้าง เพียงเพราะวัยที่ชราภาพของชาวนา หรือจะหมดสิ้นแล้วข้าวไทย หรือจะมีหนทางใดที่จะทำให้ข้าวไทย กลับมาผงาดบนเวทีโลกได้อีกครั้ง
ข้าวเนี่ยครับเป็นผลผลิตที่สำคัญของประเทศไทยเรา คงไม่ใช่เพราะเพราะประเทศไทยหรือคนไทยเราเนี่ยบริโภคข้าวเป็นอาหารอย่างเดียว แต่จริงๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเกษตรกรที่ปลูกข้าวเนี่ยมีถึง หก ล้านครอบครัว เครือข่ายองค์กรงานวิจัยแห่งชาติเนี่ยได้ร่วมกันกำหนดนะครับนะครับเป้าหมายการวิจัยที่เรียกตอบสนองความต้องการของทุกภาคส่วน ซึ่งเราดำเนินการมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับต่อเนื่องกันปีนี้เป็นปีที่สาม การวิจัยและพัฒนาจะช่วยทำให้เกษตรกรนั้นเนี่ยมีความกินดีอยู่ดีขึ้น และก็ยังเป็นผลต่อเนื่องทำให้ประเทศเราเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นด้วยครับ
อาจถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยต้องปฏิรูประบบการผลิตข้าวด้วยการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาพลิกฟื้นคืนความเป็นหนึ่งให้ข้าวไทยอีกครั้ง
อ่าจบลงไปแล้วนะลูกสำหรับคลิปวิดีโอที่สองเนาะที่พาทุกคนมาเห็นในภาพองค์รวมว่าตอนนี้นะคะชาวนาไทยต้องเผชิญแล้วก็แบกรับค่าใช้จ่ายที่มันสูงอย่างไรบ้างนะคะแต่ว่าราคาข้าวที่ได้นี่คือมันก็ยังต่ำอยู่เนาะแล้วก็รวมถึงข้าวหอมมะลิไทยที่เป็นไงลูกดังระดับโลกใช่ไหมแล้วก็ข้าวไทยเนี่ยส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่ก็ถูกโค่นแชมป์ลงมาแล้วนะคะตั้งแต่ปีห้าห้าเราเสียแชมป์ให้กับประเทศอินเดียแล้วก็เวียดนามเนาะเออเป็นที่น่าเสียดายนะคะทุกคนลองนึกตามนะว่าทำไมชาวนาไทยเนี่ยถึงได้มีอายุเฉลี่ยแล้วเนี่ยคือมีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปคือเข้าสู่วัยชราแล้วนะคะแล้วชาวนารุ่นใหม่หนุ่มสาวเนี่ยเขาไม่ทำอาชีพทำนาแล้วหรอทำไมถึงไม่ได้เลือกที่จะสืบต่ออาชีพบรรพบุรุษเป็นเพราะว่าอะไรเออเป็นเรื่องที่น่าคิดเนาะอ่ะเดี๋ยววิดีโอสุดท้ายนะลูกคลิปวิดีโอสุดท้ายนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่กล่าวถึงเรื่องของข้าวเป็นอีกมิติหนึ่งเป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคะให้ทุกคนตั้งใจดูคลิปส่งท้ายนะลูก
ข้าว สร้างและปลูกฝังทุกสิ่งที่เป็นไทย ซี พี ออล ขอยกย่องชาวนาผู้ปลูกข้าว ผู้ปลูกความเป็นไทย
อ่าจบลงไปทั้งสามคลิปวิดีโอแล้วนะลูก เชื่อว่าในวันนี้นะคะ ทุกคนก็ได้มาเห็นมุมมองของชาวนาวิถีชีวิตและก็ข้าวไทยอย่างครบถ้วนเนาะ เชื่อได้ว่าทุกคนน่าจะรู้จักอาชีพชาวนามากยิ่งขึ้นในวันนี้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นะลูก แล้วก็เป็นการเช็คชื่อไปในตัวด้วยเลยนะคะ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอครบทั้งสามคลิปแล้วนะคะ ครูอยากจะสอบถามนักเรียนว่า อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ครูแชร์หน้าจอนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ครูอยากจะสอบถามความคิดเห็นของนักเรียนแต่ละคนว่า ข้อแรกนะคะ นักเรียนรู้สึกอย่างไรต่ออาชีพชาวนานะคะ ให้นักเรียนพิมพ์เลขหนึ่งแล้วตามด้วยคำตอบได้เลยมาในช่องแชททีมนะลูก ไม่ต้องเขียนโจทย์นะ พิมพ์หนึ่งมาเลยว่าหนูตอบมาเลยว่าหนูรู้สึกอย่างไร ต่ออาชีพชาวนาเมื่อได้ดูคลิปวิดีโอทั้งสามจบแล้วนะคะ ข้อสอง อาชีพชาวนาเนี่ยสำคัญอย่างไรนะคะ ในมุมมองของเราเนี่ยคิดว่าอาชีพนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ พิมพ์เลขสองแล้วตามด้วยคำตอบมาได้เลยนะลูกในช่องแชททีมนะคะ เดี๋ยวในวันนี้ใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วครูตรวจสอบดูแล้วเช็คชื่อแล้ว นักเรียนสามารถเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะคะ เอาใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการทำกิจกรรมนี้นะลูก อยากจะถามความคิดเห็นของแต่ละคนให้แสดงความคิดเห็นเนาะ